สวัสดีทุกคนกันด้วยนี่ครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องดอลยานี่ครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมโปรของทาง Richman Shop นี่ครับทุกคนแล้วโกบอลซิลเวอร์นี่ครับเลือกเติมทั้งหมด3แพ็กเกจนะครับเติมผ่านไลน์จะเป็น @richmanshop นะครับอย่าลืมแอดด้วยนะครับเดี๋ยวหาร้านไม่เจอหรือว่าเติมผ่านเว็บไซต์ของทาง richmanshop.com ก็ได้นะครับนี่จะเติมถูกกว่าผ่านไลน์มากๆนะครับทุกคนแล้วก็ยังมีบริการผ่อนสูงสุดถึง10 เดือนกันเลยนะครับและเราก็จะมาด่านลิวิเหมือนเคยนะครับเพิ่มเติมคือลงอีเวนต์นะครับก็จะเป็นอีเวนต์ของพวกดาบคาเดนานะครับหรือว่าโลเนอาโซโล
ဒီကကိုလာ ပြီးကို လာပေါ့ ဒီ
แล้วก็เดี๋ยวทุกคนผมว่าไม่น่าเกินวัน2วันนะครับน่าจะอัพ ไอเรียกว่าอัพ patch แก้บั๊กสลิงแล้วนะทุกคนใครที่อยากจะใช้ก็รีบใช้เอานะครับเพราะว่าผมว่าไม่เกิน 3-4 วันทุกคนน่าจะแก้นะครับเพราะว่าอะไรที่เป็นการ nerf เนี่ย PUBG ค่อนข้างที่จะแก้เร็วมากๆนะไม่รู้ทำไมนะก็เดี๋ยวรอดูนะว่าจะแก้เร็วไหมแต่ผมว่าแก้เลยนะเอาตรงมันเป็นบั๊กที่แบบผู้พัฒนาน่าจะอยากแก้แหละเจอแล้วตัวหนึ่ง โอ้โหโคตรโชคร้ายเลย ขอให้จุดจุดจุดโอเค นายคือผู้โชคร้ายของเราในแมปแรกถือว่าเป็นการเปิดที่ดีนะทุกคน จ้วงเลยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ สำหรับของนะครับ UMP ถือว่าปืนดีนะปืนนี้ ปืนดี นี่เราได้ดาบคาตานะทุกคน แต่ผมรู้สึกว่าดาบคาตานะมันจะโดน nerf หรือเปล่าไม่แน่ใจนะรู้สึกมันจ้วงไม่ค่อยตายนะทุกคน ไม่รู้หลายคนคิดเหมือนผมหรือเปล่านะมันน่าจะโดน nerf แล้วปะ เหมือน damage มันไม่ค่อยเยอะนะ เหมือนมันโดน nerf ไปทุกคน เสียใจมากเลย ไปเดี๋ยวไปหาคนกันนะครับ วิ่งไล่เลยนะครับต้นเกมผมเกาะ3หมวก3แล้ว เหมือนโซนน่าจะเป็นตี้เลยไปนะ แป๊บหนึ่งนะเพื่อน ได้สลิงมาถือว่าดีเฮ้ยเดี๋ยวใช้มีดก่อน มาละเดี๋ยวลองฟันแบบว่าทะลุดูนะครับมีคนบอกว่ามันฟันทะลุได้ครับพี่โบ อุ๊ยเอาอุ๊ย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 โอ้โห ดูดิทุกคนขนาดผมใช้ skill โดนนะผมยังต้องฟันอีก2รอบถึงมันจะร่วงจริงๆฟัน2รอบควรจะร่วงนะมาครับปัดดาบ นี่เอ้า
ဒါဘယ်လိုမပေလို့မြောက်ကွာ။
เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งนี่ครับทุกคนไป let's go เราฟันทะลุดูนะครับเห็นเขาบอกว่าฟันทะลุได้ครับพี่ จัดไปครับ นี่อันนี้เขาเรียกฟันทะลุไหมนะ <laughs> เรียกฟันทะลุไหมเนี่ย ซ้ำเลยเนี่ยทุกคนนี่1 2 3ซ้ำต่อนะครับโอเค เดี๋ยวงั้นขอเก็บของก่อน แต่ไม่รู้จะเก็บอะไรนะของเราก็ เต็มละดาบซอสเบสโอเคทิ้งไว้ตรงนี้สักอันหนึ่งนะเผื่อร่วง จะได้มาเก็บ ก็ Sword Blade ผมว่ามันก็ damage มันแรงอยู่นะครับ จริงๆ อยากให้มันปัดกระสุนได้ด้วยนะ ปัดแบบว่าปัดให้ไปโดนฝั่งตรงข้ามได้นะ จะได้เหมือนแบบน้องเกนจิเรานะครับ เหมือนข้างหน้าจะมี something นะครับทุกคน something right now นะครับ ดับนี้อันหนึ่งนะครับ ไปครับทุกคน เอามันดีกว่า เฮ้ย มีตัวเพิ่งลงมา โอ้โห ยิงไม่ทัน มาแล้วครับโลเนโซ ลิ้มรสเพลงดาบของฉันซะหน่อย ฮึบฮึบ เจอแล้วทุกคน เพลงดาบไอ้เอ้ย ดูดิทุกคนฟันสองทีทำไมวะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะบางที มันยิงอะไรเมื่อกี้ เอาตัวหน้าต่อนะทุกคน เพลงดาบเลคุงิอะไรสักอย่างผมจำชื่อมันไม่ได้ละ นี่โดนหัวแต่ไม่ร่วง โอ้โห ฟันไปเลยนะ ซ้ำไปก่อนหนึ่งที ไปไหนไล่ตัวนึง เมื่อกี้มันเสียงมีตรงนี้ น่าจะคิดไปเองนะครับ ไปครับทุกคน เอาต่อข้างหน้า เอ้ยข้างบนเลยเนี่ยว่ะเอ้ยเดี๋ยว เอาดาบ โอเคมาเอ้ยทุกคนมันคือนักดาบ เอ้ยนักดาบ โอเคโอ้เกือบล่วงไป easy bro โอ้โหตัวนี้ตี้เมื่อกี้นี่ว่า มันจะลงมาอีกไหมเนี่ย เกือบแล้วนะครับทุกคน นายคิดจะมาต่อกรกับเพลงดาบกับ ฉันอย่างนั้นเหรอ <laughs> ผมเบี้ยวเริ่มเข้าสิงละ แต่มันก็สนุกดีนะทุกคนตรงๆนี่ถ้ามีแบบว่าพลังขึ้นเต่าเนี่ย เอาบินด้วยได้ไหม จริงๆผมอยากให้มันมีสักอีเวนต์หนึ่งนะอีเวนต์แบบยำทุก skill ทุกคนให้มันมีทุก skill เลยไม่ว่าจะเป็น skill ตั้งแต่ต้น season ไอ้ต้นตั้งแต่ปีแรกทุกคนแล้วก็แบบมีทุก skill เลยนะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะผมว่าน่าจะ bug กระจุย น่าจะ bug เยอะมาก หาคนกันต่อนะครับทุกคนก็อัปเดตใหม่เราปั๊มยาบนน้ำเอ้ยขับรถไปปั๊มน้ำได้แล้วนะครับถือว่าดีนะครับทุกคน หมดปัญหาเรื่องแบบว่าสลับที่ตอนปั๊มยาตอนแบบว่าขับรถเข้าวงนะเอ้ย ขับให้หน่อยจะปั๊มยาถือว่าเป็นปัญหาระดับโลกนะ เอ้ยเสียงซ้ายนะทุกคน คนหรือเปล่าเนี่ย อะไรเนี่ยคนหรือเปล่า เฮ้ย เอ้ยเอ้าเอาอีกแล้วโอ้โห skill ดาบมัน bug เลยอะไรเนี่ย นี่ผมอยากให้มันแก้ตรงเนี้ยทุกคนบางที skill ดาบมันพุ่งไม่โดนครับ มันแก้ตรงนี้ดีกว่านะ อย่าเพิ่งไปแก้ bug ไปแก้ bug ดาบก่อน ปั๊มยาก่อนนะครับเกือบร่วงแล้ววิชาดาบเราเมื่อกี้ โซนหน้าเลยนะครับไป เดี๋ยวต้องทำช็อตเท่ๆหน่อยนะครับผมเพิ่งคิดได้นะทุกคน เดี๋ยวเรากดบินครับกดแล้วกดบินครับแล้วก็กดยกเลิกกดดาบพุ่ง นี่แล้วก็พุ่งอีกรอบนึง นี่ทุกคนโคตรเท่ มาขออีกตัวนึง
ของไม่หลัก
ข้างหน้านะครับหลังหิน มันไม่รู้หรือมันอะไรเนี่ย มาแล้ววิชาดาบนี่โดดฟันโอ้โห บอกเลยท่านี้โคตรเท่ทุกคน เอาไปทำกันได้นะครับ บอทไม่ตายโอเคเรียบร้อย เดี๋ยวผมกำลังฝึก skill อยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวรอแป๊บนึง แต่ผมว่าท่านี้มันใช้ยากไปนิดนึงนะครับเพราะว่าไอรอนมันไม่ค่อยเร็วนะครับถ้าร่อนมันคือถ้าร่อนมันเร็วอ่ะมันจะใช้ง่ายมากนะครับ แต่นี่คือร่อนช้ามากทุกคน ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่า PUBG เขาจะ nerf skill ทำไมนะจริงๆมันก็สนุกนะทุกคนทำให้มันเล่นได้แบบง่ายขึ้นนะครับหรือไม่รู้ว่าผมสนุกอยู่คนเดียวนะ บางคนบอกพี่โบก็พี่ใช้เก่งนี่ โอ้ทุกคนผมอยากใช้อะไรที่มันสนุกนะครับ เขาเรียกว่าใช้ทุก skill เอามีดฟันนะครับ นี่ฟันเลย เมื่อกี้มีเสียงยิงแล้วแต่ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ นี่ทุกคนปั๊มยาบนรถนะครับ ถือว่าโคตรเทพ ความสามารถพิเศษผมคือกินน้ำบนรถได้ครับ <laughs> จริงๆตอนกินน้ำต้องห้ามเลี้ยวนะ เพราะว่าแบบมือกำลังซดน้ำอยู่ อีก22ตัวทุกคนผมว่าเราน่าจะแบบ ไล่เลยนะครับเพราะว่า ผมว่ามันใช้2 combo ได้เลยนะสลิงกับดาบนะครับ2 combo นี่ถือว่าดีมากนะครับ นี่เจอแล้วตัวขวานะครับ มา skill ดาบนะครับ สลิงไม่น่าทันละ เอาอีกแล้วโอ้โหไม่โดน ผมว่าผมเล็งตรงนะโอเคโอ้โหดีนะมันหันหลังให้ผม easy bro อีกแล้วไอ้ตีเดิมนี่หว่า แต่น่าจะหมดตีนะครับรอบนี้เพราะมันล่วงไปเลยนะครับ
ဒါပေးနိုင်ပေးလို့မရတော့ဆိုးတော့။
มีใครแปลได้ไหมทุกคนว่าเขาพูดว่าอะไร ผมแปลไม่ออก อีกแค่14ตัวทุกคน มาครับทุกคน เรามีเกิดอยู่นะทุกคนเดี๋ยวไปใช้ดีกว่า หาตีตึงๆแล้วก็ยัดเขาเลยนะครับ ไปไหนกันหมดเอ่ย เอ้ยนี่ไงผมเจอแล้วทุกคนโอ้โหกำลังล่อนแบบสนุกเลย เอาตัวบนก่อนนะครับเอ้ย เรียบร้อยนะครับมาวิชาดาบ วิชาหนึ่งดาบ มาโดนแน่ตัวนี้พุ่ง เฮ้ย โอ้โหนี่ไง ทำไมมันต้องฟัน3ที นายไม่เข้าใจเลยเหรอ เวรกรรม ร่วงไปเลยนะครับทุกคนเมื่อกี้ถ้าเกิดฟันร่วงเนี่ยผมจะรี cooldown ปัดกระสุนได้นะครับแต่ เขาไม่ร่วง ผมไม่เข้าใจนะแต่ก่อนมันพุ่งรอบหนึ่งแล้วฟันทีเดียวมันก็ร่วงแล้วนะครับ สงสัยอัปเดตใหม่แน่เลย เดี๋ยวหา skill ดาบก่อนนะครับ จะได้ใช้นะครับนี่ไงที่เราทิ้งเอาไว้นะครับ ถือว่ามีประโยชน์โอเคได้กลับมานะครับ เผื่อไว้นะ <laughs> ไปครับทุกคนเรามีวิชาดาบแล้ว แต่จริงๆถ้ามี3ดาบนี่มันน่าจะ feat กับวันพีนะครับ ใช้วิชา3ดาบได้ โคตรเจ๋งอะนะคนถ้าใช้3ดาบได้นะ แต่ว่า skill ดาบเนี่ยเหมือน Butterfly ใน ROV มากเลยคือถ้าเราแบบว่า kill ได้1ตัว เราก็จะแบบว่าฟื้นฟู ultimate นะครับ แต่ถ้ามันเป็น skill ล็อกเป้าผมว่าจะดีกว่านี้มากๆนะครับไอ้ skill ดาบแล้วเนี่ยแบบว่าล็อกเป้าแบบว่าจ้วงเลยนะครับอะไรเงี้ย จะดีมากเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะใครมองผมเนี่ยโอ้โหมันมีคนมองผมทุกคน มาเลยมาเลย เดี๋ยวนะมันใช้โอ้โหพวกดาบพวกมือสมัครเล่นมันวิ่งมาโคตรไกลเลย <laughs> เอาดาบมา ถามจริงเดี๋ยวเรายิงให้เขาแบบว่าใช้ skill ก่อนนะครับ นี่ทุกคนแล้วก็รอนะครับ <laughs> ตัวขวานะครับ นี่รอเขาใช้ skill โอเคเรียบร้อยนะครับ งงมากอะไอ้พวกนี้ อะไรวะเนี่ย สองตัวเหรอขวาหนึ่งนะครับแล้วก็หลังคาหนึ่ง โอเคไม่ได้บีบโซนผมนะครับ ได้อยู่ หรือเปล่า แต่ได้อยู่แหละเอาตัวบนให้ร่วงครับ โอ้โหไม่ร่วง ถามจริง ปลาอะไรเอ่ยปลาไฟมาแต่ไม่โดนนะครับ เอาตัวบนก่อนนะครับ อุ้ยเอ้าไม่ร่วงเหรอ โอเคร่วงละเหลือตัวเดียวไปทุกคน ผมว่าเราต้องโชว์หน่อยละการใช้ดาบที่ถูกต้อง นี่ ไม่เดี๋ยวนะเหมือนอะไรซ้ายยิงมาเมื่อกี้ เวแล้วชิบหายทุกคน โอ้แล้วไม่ร่วงเลย มาผมว่าต้องเอาละ skill ดาบยัง cooldown อยู่นะรอก่อน แล้วหมอบไม่ได้เพราะใช้ดาบ หมอบไม่ได้เพราะใช้ดาบแป๊บนึง <laughs> แล้วมันเห็นผมได้ไงเนี่ยฮัลโหลขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ดูจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจผมด้วยนะครับทุกคนก็เจอใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เซฟด้วยคนบ๊ายบายนะครับ